ถ้ามีคนถามถึงเรื่องความรักของฉัน ในตอนนั้นฉันก็คงจะตอบว่ามันเพอร์เฟกต์มาก ฉันรักเขา และเขาก็รักฉันเหมือนที่ฉันรัก
หนูคะ ทำอะไรอยู่หรอ
หนูก็คุยกับพี่อยู่ไง
อืมพี่คิดถึงหนูจัง พี่ขออะไรสักอย่างได้ไหม
พี่จะขออะไรอ่ะ
พี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
จะดีเหรอ ก็ได้ แต่แค่นิดเดียวนะ
อืม
มันเป็นความรักที่ฉันสามารถยอมให้เขาได้ทุกอย่าง
ให้พวกมึงกูมีอะไรพวกมึงดูด้วย
มีอะไรให้กูดูวะเพื่อน
งั้นพวกมึงดูนี่
โอ้ โคตรแจ่ม
เอองั้นเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ทำไมมองกันแปลกๆ นี่ก็ด้วย ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย แต่ถ้าการที่ฉันยอมเพราะคำว่ารัก แล้วมันกลับมาทำร้ายฉัน เพียงเพราะฉันไม่คิดให้มากพอ
อีโง่ แค่นี้ก็โดนผู้ชายหลอก
โอ้โห โคตรเด็ดเลยว่ะ แม่งอยากจะได้สักที
อย่างขาวเลยอะครับ
สงสารพ่อแม่เลยว่ะ
อย่านะลูก
โชคดีที่วันนั้นฉันยังไม่ได้กินยาเข้าไป ขอบคุณเพื่อนที่โทรมาบอกแม่ และขอบคุณแม่ที่เข้าใจฉันและอยู่เคียงข้างฉันเสมอ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนฉัน การหลอกลวง ข่มขู่ และการถ่ายคลิปหรือภาพปล่อยในโลกโซเชียล ทำให้เกิดความอับอายหรือเสียหาย มีโทษทางกฎหมาย ฉันหวังว่าเรื่องราวชีวิตของฉันที่ได้นำมาเผยแพร่ให้กับทุกคน ได้เป็นคำแนะนำให้ใครหลายๆคน และขอให้ฉันได้เป็นเหยื่อรายสุดท้ายของเหตุการณ์แบบนี้